เลข 89 หรือ 98 ในเบอร์มือถือส่งผลอะไรบ้างกับผู้ที่ใช้ รายการเทปนี้ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สารคุณมนตรีในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับท่านที่ฝากข้อความมาทาง inbox fanpage sim789.com ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการ วันนี้ผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกมาคือคุณกรุณาจิต เพศหญิง อายุ 61 ปีอาชีพข้าราชการบำนาญ กำลังอยากขายของออนไลน์ เบอร์มือถือที่ใช้คือหมายเลข 0xx 926 2081 คำถามที่ต้องการทราบคือเบอร์ที่ใช้อยู่ดีไหม และจะช่วยให้การเงินดีขึ้นไหม คุณไก่ขอบอกแบบนี้นะคะ เบอร์นี้ส่งผลให้ผู้ใช้มักโดนหลอก โดนโกงให้เสียทรัพย์ มักถูกหักหลังเป็นประจำ ทำคุณคนไม่ขึ้นถ้าใครมาขอยืมเงินอย่าหวังว่าจะได้คืน อีกทั้งเบอร์นี้ยังส่งผลให้ผู้ที่ใช้ เป็นคนอ่อนไหว มีความโลเลยากที่จะตัดสินใจ ไม่ส่งผลดีในเรื่องของการเงิน และต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ โรคที่เกี่ยวกับระบบอวัยวะสืบพันธุ์ มดลูก รังไข่ โรคเกี่ยวกับระบบช่องท้อง และโรคภูมิแพ้โดยรวมๆแล้วนะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์เสีย แนะนำว่าให้เปลี่ยนเบอร์ใหม่จะดีกว่าค่ะ สำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นเรื่องของการใช้ 89 หรือ 98 ในเบอร์มือถือ เลขคู่นี้ส่งผลให้ผู้ใช้เป็นนักธุรกิจที่มีอำนาจบารมี มีไหวพริบปฏิภาณ มีความฉลาดเป็นกรด เรียนรู้รวดเร็ว มีความสามารถในการปกครองคนจำนวนมากด้านการเงินถือว่าดีมาก มักมีโชคลาภก้อนใหญ่แบบไม่ทันคาดฝัน มีทรัพย์แล้วก็มีอำนาจบารมีแบบประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือและเรื่องศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้ค่ะหนังสือทุกเล่มติดอันดับ best seller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim789.com ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 กดไลค์แฟนเพจ sim789.com ข้อที่ 2 แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim789.com เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า ความจริงที่คนอยากประสบความสำเร็จต้องรู้ คือคนที่คิดแล้วไม่ลงมือทำไม่มีวันประสบความสำเร็จ คุณไก่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราวมาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย